เชื่อมั่นตั้งใจ เรียนรู้สิ่งใหม่ ที่นี่เราเป็นคำตอบให้คุณ โรงเรียนคณะราษฎร์บำรุงปทุมธานี
โรงเรียนคณะราษฎร์บำรุงปทุมธานี เป็นโรงเรียนประเภทโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ เปิดสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ตั้งอยู่ที่ แปดสิบห้า หมู่ ห้า ตำบลบ้านกลาง อำเภอเมืองปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาปทุมธานี
โรงเรียนคณะราษฎร์บำรุงปทุมธานี เดิมมีชื่อว่าโรงเรียนสตรีปทุมธานี ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง บริเวณที่ทำการเทศบาลเมืองปทุมธานีในปัจจุบัน ต่อมาได้รับความอนุเคราะห์จากพระครูบวรธรรมกิจ เจ้าอาวาสวัดโบสถ์เชียงราก และชาวบ้านได้พร้อมใจกันให้ใช้ที่ธรณีสงฆ์วัดโบสถ์เชียงราก มีเนื้อที่ประมาณ หก ไร่ สามงาน ยี่สิบห้า ตารางวา ให้เป็นสถานที่สำหรับสร้างโรงเรียนขึ้น และเปิดทำการเรียนการสอนมาจนถึงปัจจุบัน
เครื่องหมายประจำโรงเรียน ดอกบัวสัตบงกฎเหนือน้ำในรูปโล่ ลูกคอปอทุกคนต้องเป็นผู้มีความประพฤติสุภาพเรียบร้อย มีความบริสุทธิ์ผุดผ่องทั้งกายและใจ มีความรู้เฉลียวฉลาด ดุจดังบัวเหนือน้ำ สีประจำโรงเรียน น้ำเงินขาว คติธรรมประจำโรงเรียน ธัมโมหะเวรคติธัมมจาริ ธรรมย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ปรัชญาของโรงเรียน วินัย สามัคคี ซื่อสัตย์ พัฒนาตนเอง อัตลักษณ์ของโรงเรียน วินัยดี มีคุณธรรมนำใจ ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูสถาบัน วิสัยทัศน์ เลิศวิชาการ มาตรฐานสากล พลเมืองคุณภาพ
พันธกิจ หนึ่ง พัฒนาและส่งเสริมนักเรียนให้มีความเป็นเลิศทางวิชาการ ทักษะด้านเทคโนโลยี ทักษะอาชีพ และทักษะทางภาษาอย่างน้อย สอง ภาษา สอง พัฒนานักเรียนให้มีความสามารถในการคิด การศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง การแก้ปัญหา และการผลิตผลงานนวัตกรรมอย่างสร้างสรรค์ สาม ส่งเสริมนักเรียนให้ได้รับโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียมกัน สี่ ส่งเสริมนักเรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม มีทักษะชีวิต มีความภูมิใจในความเป็นไทยและท้องถิ่น มีศักยภาพเป็นพลโลก ห้า ส่งเสริมนักเรียนให้ได้รับการพัฒนาทางร่างกายและจิตใจ หก โรงเรียนพัฒนาหลักสูตรตามมาตรฐานสากลที่เน้นการส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียนและพัฒนาคุณภาพชีวิต เจ็ด พัฒนาโรงเรียนให้มีการบริหารจัดการด้วยระบบคุณภาพ แปด ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษามีศักยภาพในการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและการปฏิบัติงานทางวิชาชีพ
กลยุทธ์หลัก หนึ่ง ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีความเป็นเลิศ และมีทักษะตามศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สอง ส่งเสริมคุณลักษณะผู้เรียน ด้านการเป็นพลเมืองไทย และพลโลก สาม โรงเรียนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มุ่งสู่มาตรฐานสากล สี่ โรงเรียนใช้การบริหารจัดการสถานศึกษาด้วยระบบคุณภาพ ห้า พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาให้มีศักยภาพสู่ความเป็นครูมืออาชีพ คณะผู้บริหาร ดอกเตอร์อำนาจจันทร์พางาม ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวธัญชนกเจริญสุข รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารทั่วไป นางผานิชขนันภัย รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงบประมาณและธุรการ นางสาวณัฐิตาสุทธปัญญา รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารงานบุคคล นายอนุศาสตร์จันพิษ รองผู้อำนวยการโรงเรียน กลุ่มบริหารวิชาการ ปัจจุบันมีบุคลากรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยหกสิบห้า คน แบ่งเป็นข้าราชการครูจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ลูกจ้างประจำ หนึ่ง คน ลูกจ้างชั่วคราวจำนวน สามสิบสาม คน และมีนักเรียนจำนวน สองพันหกร้อยหกสิบสี่ คน จำนวน เจ็ดสิบสอง ห้องเรียน
โรงเรียนคณะราษฎร์บำรุงปทุมธานี จัดหลักสูตรสถานศึกษาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ฉบับปรับปรุง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ดำเนินการจัดการศึกษาอย่างหลากหลาย และตอบสนองความต้องการของนักเรียนและผู้ปกครอง โดยมีการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ ดังนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ห้องเรียนพิเศษ English Program ห้องเรียนพิเศษ Gifted เอส เอ็ม ที อี ห้องเรียนพิเศษ Gifted เอส เอ็ม และห้องเรียนปกติ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ห้องเรียนพิเศษ Mini English Program ห้องเรียนพิเศษ Gifted เอส เอ็ม ที อี ห้องเรียนพิเศษ Gifted เอส เอ็ม และห้องเรียนปกติตามแผนการเรียนดังนี้ แผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ แผนการเรียนคณิตศาสตร์ภาษาอังกฤษ แผนการเรียนภาษาจีน แผนการเรียนภาษาเกาหลี แผนการเรียนภาษาญี่ปุ่น แผนการเรียนศิลปะ แผนการเรียนสังคมศึกษา แผนการเรียนคอมพิวเตอร์ และแผนการเรียนการจัดการธุรกิจ
โรงเรียนคณะราษฎร์บำรุงปทุมธานี มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ทางวิชาการ ทักษะ สมรรถนะ และคุณธรรมจริยธรรมอย่างรอบด้าน โดยพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปอย่างมีคุณภาพ และจัดการเรียนรู้ที่มีมาตรฐาน มุ่งเกิดประสิทธิผล เพื่อให้ผู้เรียน เรียนดี มีความสุข และมีศักยภาพเป็นพลโลกต่อไป
โรงเรียนของเรามุ่งให้นักเรียนเป็นเลิศวิชาการ ด้วยหลักสูตรที่ส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะและสมรรถนะ ภายใต้ความร่วมมือทางวิชาการ กับเครือข่ายทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ โดยใช้รูปแบบการบริหารคุณภาพ เค พี Quality Model มีความเป็นมาตรฐานสากล เพื่อสร้างพลเมืองคุณภาพของสังคมไทยและสังคมโลก